โอเคก็สวัสดีกับวัยรุ่นทุกๆคนและคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel JamEmYz วันนี้เจมก็จะมาบอกเกี่ยวกับรายละเอียด patch ที่อัปเดตมาในอาทิตย์นี้นะฮะ ว่ามีปืนไหนโดน nerf บ้าง แล้วก็ท้ายคลิปเนี่ยจะมีไฮไลท์เล็กๆน้อยๆที่เจมเล่นใน Warzone มาให้ชมกัน เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปชมกันในคลิปได้เลยครับ ก่อนไปรับชมคลิปก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของเราด้วยนะครับ โอเคก็สำหรับ patch ที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาในอาทิตย์นี้นะครับ ก็จะมีปืนทั้งหมด 4 กระบอกที่โดน nerf นะครับ ตัวแรกก็จะเป็นปืน FR 5.56 นะครับ แล้วก็ตัวที่ 2 เป็น Broken MK9 นะครับ แล้วก็ตัวที่ 3 ก็จะเป็น ISO ตัวที่ 4 ก็จะเป็น 725 Shotgun นะครับ อันนี้จะเป็นปืน shotgun เดี๋ยวเรามาดูที่กระบอกแรกกันก่อนแล้วกันนะครับ FR 5.56 สำหรับตัว FR 5.56 ก็จะเป็นปืนตัวนี้เลยนะครับ ในส่วนของตัวปืน FR 5.56 เนี่ยจะไม่โดน nerf อะไรเลยนะครับ แต่ตัวที่โดน nerf จริงๆก็คือ Under Barrel นะครับ จะเป็นของแต่งปืนนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้ครับ ตัว Under Barrel Shotgun นะครับ ตัว 12 เนี่ยนะฮะ ไอตัว Under Barrel Shotgun เนี่ย เวลาเอาไปเล่นในโหมด Warzone มันจะยิงนัดเดียวตายเลย แต่ว่าตอนนี้จะปรับ damage โจมตีระยะประชิด แล้วก็ลดความเสียหาย Under Barrel Shotgun ที่ติดกับปืน FR 5.56 นะครับ ก็คือตอนนี้ถ้าเราใส่ Barrel ตัวนี้ไปเนี่ย มันจะไม่ได้ยิงนัดเดียวตายแล้ว มันอาจจะเป็น 3 นัดตาย 2 นัดตายประมาณนี้นะครับ แล้วก็ถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิปที่ผมทำตอนแรกนะครับ ที่ว่ามันยิงนัดเดียวตายเป็นยังไงก็ไปดูที่รูปตัวไอด้านบนนะครับสำหรับปืน FAMAS ก็จะมีเท่านี้นะครับที่โดน nerf โอเค แล้วปืนต่อไปก็จะเป็นกระบอกนี้นะครับ เป็น MK9 สำหรับ MK9 เนี่ย patch ก่อนหน้านี้ก็ได้มีการ nerf ไปรอบหนึ่งแล้วนะครับ เป็นการ nerf ของการยิงระยะไกล แต่ว่า patch เนี้ยที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาใหม่ กลายเป็นว่ามัน nerf อีกรอบหนึ่งก็คือลดความเสียหายส่วนบนเวลายิงนะครับ ก็คือเวลาเรายิงเข้าตัวศัตรูเนี่ย damage มันจะน้อยลง แล้วก็อันที่ 2 เพิ่มแรงดีดของปืนเข้าไปอีก เพราะว่าปืนนี้เวลายิงปืนมันจะนิ่งมากๆเลยครับ ตอนนี้มันเพิ่มแรงดีดให้กับปืนตัวนี้แหละ มันก็จะไม่นิ่งเหมือนเมื่อก่อน แล้วก็ตัวที่ 3 ก็จะเป็นการเพิ่มแรงดีดเข้าไปอีก ถ้าเราใส่ magazine ตัว 60 นัดเข้าไปนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้เลย ถ้าเราใส่ magazine ตัว 60 นัดไปอีกเนี่ย มันก็จะเพิ่มแรงดีดขึ้นไปอีก ส่วนใครถ้าอยากจะไปลองเล่นก็ลองเอาไปเล่นดูนะครับ ก็สำหรับตัว MK9 ก็จะมีเท่านี้นะครับที่โดน nerf ไป แล้วก็ปืนต่อไปครับก็จะเป็นปืนนี้ครับ ISO สำหรับปืนนี้ก็จะมีทั้ง buff แล้วก็ nerf นะครับแต่ว่าในส่วนของตัวปืนเองเนี่ยจะได้ buff เพิ่มนะครับเดี๋ยวเรามาดูอันที่มัน nerf ก่อนแล้วกัน Ammunition นะครับก็จะเป็น magazine ตัว drum mag ครับน่าจะเป็นตัวนี้ครับของเลเวล38พอดีผมยังไม่ได้ปลดล็อกมาถ้าเราใส่ magazine ตัว drum mag เข้าไปเนี่ยมันจะลดความเร็วในการเคลื่อนที่ของเราไปอีกนะครับก็จะมีแค่ตัวเดียวที่ nerf นะครับแล้วก็ที่ได้ buff เพิ่มขึ้นมาก็จะเป็นเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ของ Blade ADS นะครับ Blade ADS เนี่ยผมไม่ค่อยมั่นใจว่ามันคืออะไรนะครับแต่ที่ผมคิดมันน่าจะเป็นเวลาเราขึ้น scope แล้วมันจะทำให้เราเดินเคลื่อนที่ได้เร็วขึ้นน่าจะเป็นแบบนี้นะครับก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนถ้ารู้ก็มาคอมเมนต์บอกหน่อยแล้วกันนะครับสำหรับปืนนี้ผมยังไม่ได้ลองเล่นเลยสังเกตดูได้ครับว่าปืนมันแค่เลเวล5เองสำหรับปืน ISO ก็จะมีเท่านี้นะครับ โอเคตัวต่อไปก็จะเป็นตัวนี้ครับตัวสุดท้ายลูกซอง725ครับสำหรับลูกซองตัวนี้ในตัวปืนเองก็ไม่ได้โดน nerf หรือว่าได้ buff อะไรเพิ่มนะครับแต่จะเป็นในส่วนของของแต่งของแต่งก็จะเป็นในส่วนของบาเรลครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับบาเรลตัวที่2ผมไม่มั่นใจว่ามันอ่านว่าอะไรนะครับตัวแรกที่เพิ่มก็คือเพิ่มความเร็วในการเล็งแล้วก็เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ตัวที่3ปรับ damage การโจมตีระยะประชิดนะครับก็จะมีแค่3อย่างนี้นะครับสำหรับตัวลูกซอง โอเคก็สำหรับการอัปเดต patch ของอาทิตย์นี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับถ้าเพื่อนๆมีข้อมูลเพิ่มเติมก็มาคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับถ้ามีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดประการใดเจมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับและสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ก่อนจากกันไปก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของเราด้วยนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้ครับก็ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีสวัสดีครับ
โอ้ดาวตัวเดียว โดนเกาะแตก
โอ้ยโทษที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  พูดซะ
ออกหมดแล้วนะพี่ไว้
สวยงามเก่งเก่งมาก
ก่อนหลังก่อน ไว้
เป็นไง แค่รู้ว่ากูมาก็ยอมตายแล้วไอ้เหี้ย
ดาวหนึ่ง ดาวอีกตัวพี่เจม อีกตัว ลงขวา
ไว้
ไว้เป็นไงแค่รู้ว่ากูมาก็ยอมตายหมดแล้ว
เฮ้ยโหดจังวะ
เออกูมาก็เก็บของอย่างเดียวเลยเนี่ยไม่ยิงใครเลย
อืม
ชั้นสองวะ
หน้าผมหน้าผม
ชั้นสองตึกนี้ชั้นสอง
โดนมักโดนแล้วเนี่ย วิ่งอยู่วิ่งอยู่หน้าตึก หมดเลยพี่เกม มันเข้าไปชาร์จกันอยู่อะ
บนบ้านมี
ยัง
บ้านกูมีบ้านกูมี
เข้าไปตึกนี้เข้าไปตึกนี้แล้ว ชั้นสองชั้นสองนะชั้นสองนะมันขึ้นบันได กระโดดแล้ว
ไว้
กูว่านะ ดักของมันนี่เนี่ย เฮ้ยแต่มันต้องไป loadout นี่หว่า loadout มันจะ drop ปะวะตรงนั้นอะ
นั่นไงพูดแล้วก็โดนลงกดเอาจริงๆพี่
เห็นไหมเห็นไหมเห็นแล้ว mark ให้ด้วย
ยังไม่เห็นนะพี่
บ้านกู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 
บ้านมึงอีกแล้ว
บ้านพี่อยู่หลังไหนอะ
ทำไมดึงดูด <coughs> ศัตรูยังเลยเนี่ย
บ้านพี่ผมไม่แตกไปแล้วเนี่ย
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ข้างบนป่ะข้างล่าง
ชั้นเนี่ย ดะไว้
เรียบร้อย
โอ้โห เสร็จไปเขายิงทำไมวะให้กูยิงวะ
โดดได้โดด มีอีกตี้หนึ่งมา มึงยิงกูทำไม
เอากูด้วยมัน ไอ้เชี่ยเอ้ย
วิ่งตั้งแต่เมื่อกี้ดีอยู่แล้วไม่น่าไปเลย
ซื้อก่อนนะไม่ต้องซื้อกูนะซื้อก่อนนะซื้อก่อน
โอ้ยยิงกันยับ
ยิงเก้าตัวแล้วไว้เจมมึง โอ้จะดาว
ไม่มีคนแย่งดึกไง หมายถึงจริงๆถ้าพี่เมย์เล่นเก่งๆก็พอแย่งยิงเขาได้อะ
โอ้โห
แต่นี่
ไอ้สัตว์
เดี๋ยวข้างบนมีตัวหนึ่ง
ข้างบนเหรอ
ข้างล่างก็มีพี่
เวรละ
ข้างล่างข้างหน้าพี่เจอข้างหน้าพี่เจอถอยมาพี่สองตัวมันกำลังวิ่งขึ้นตึกกัน เจอพี่เจอสองตัว ผมลงหลังบ้านนี้ก่อนละ เฮ้ยเดี๋ยวพี่เจมส์รอแป๊บนะ โอ้โหบอสซี่ก็ไล่ตูดไป
ไว้
ว้าวได้ปูแล้วดิตรงนี้ ไม่มีอะไรให้เลยมีกล่องอยู่ข้างบน วงบีบเลยพี่ เก็บให้หมดเก็บให้หมด ตามเลยสตันโดดหลบ
ดักนี่เลยดอท
ตาตัว โอ้ยเหล็กตัวเดียว
ก่อนแป๊บ
ไม่ได้แล้วพี่ผมข้ามกลางวงตีน
เฮ้ย
อย่างเนียน
โอ้โห
ลูกสองดอกรีฟิล
โหเจมมึงอัดไป14ตัวเลยเหรอวะ โอ้โหเดอะแบกจริงว่ะ
แล้วพี่เมย์
กูตัวเดียว ทำไมอะก่อน
ผมบอกว่าพี่เมย์สุดยอดครับ
อ๋อโอเค
<laughs> โอ้
กูรู้ว่าเป็นคำโกหกแต่กูชอบอะทำไมอะเออ <laughs>
ไปละไปละ